อันนี้คือถามว่า คนหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วพี่กันรับแบบนี้หรอไหนบอกว่าแบบต้อง port ดีไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังนะฮะน้องก็ die-cut มาได้แบบค่อนข้างห่วยแตกพอสมควรนะอ่าเนี่ยดูดูอันนี้นะ
ทำไมถึง
เราฝึกแบบนี้
แป๊บสักครู่นะคะ อะไรนะ
ทำไมต้อง บอกไปเหตุผลไปว่าทำไมถึงต้องให้ฝึกอย่างนี้
เขาฝึกเองเขาฝึกเองมอมได้
คือเราเหรอ เขาฝึกเอง
กูคุยเองมา
อ๋อ
วันนี้นะครับผมผมก็จะมามึงลองซ้อมกันเป็นพิธีกรหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรา
หัวขาดสัตว์ไม่เห็นหน้าเลย
หัวค่ะก็หนูไม่สวยฝั่งเนี้ยหนูขอยืนอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
อ่าได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูพอร์ตเด็กฝึกงานใช่ไหมพี่กัน
ใช่วันนี้วิธีรับเด็กฝึกงานว่าเรา
วิธีรับเด็กฝึกงานว่า
four million
four million เนี่ยรับเด็กฝึกงานเป็นยังไง
อ่าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีว่า four million เนี่ยรับเด็กฝึกงานยังไงแล้วก็ปกติเนี่ยผมรับเด็กฝึกงานยังไงก็คืออาจจะไม่ค่อยเหมือนบริษัทอื่นเท่าไหร่มันเป็นใช้คำว่าเป็นความคิดของผมแล้วกันเนาะจะไปปรับใช้อะไรยังไงหรือว่าใครที่สนใจเพราะว่าถามกันมาเยอะมากว่าเออจะส่ง port เด็กฝึกงานเนี่ยพี่กันปกติรับอะไรยังไงแล้วก็ตำแหน่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังแล้วก็ปกติเนี่ยผมเป็นคนคัดเองทุกอย่างนะหมายถึงว่าจะคุยกับเด็กฝึกงานแล้วก็ดู port เองทุกอย่างเพราะจริงๆผมไม่ค่อยเอ่อไว้ใจ เอช อาร์ เท่าไหร่เพราะว่า จริงๆเปล่าอ่ะกูไม่มี เอช อาร์ มันเป็นมุกไง
อ๋อ
มึงยืนเก่งกันไม่เหมือนตอนที่กูตอนนี้มึงแบบไม่มีกล้องอ่ะไอ้เหี้ยเปียงไม่มือไม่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 ใกล้มือใกล้ตีนกูดินั่งนี้นั่งก็วันนี้เดี๋ยวก็จะมาอธิบาย แต่ละอันละกันว่าทำไมผมถึงรับอันนี้เป็นมึงเป็นผู้ ใช้คำว่าอะไรเข้ารอบหกคนจากสี่เกือบห้าร้อยคนที่เข้ามาอ่าโอเคเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะบอกว่าผมมีเกณฑ์รับยังไงถ้าเผื่ออนาคตใครอยากจะมาฝึกงานที่บริษัท four million ก็ดูคลิปนี้ไว้จะได้ส่ง port แบบดีๆเข้ามาแล้วกันอ่ะหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างที่ปกตินี่คือผมจะไม่รับเลยคือคนที่ไม่ทราบว่าอยากจะฝึกตำแหน่งอะไรมันไม่ใช่ว่าเขาผิดนะคู่แข่งมาเยอะพอมาเยอะแล้วมึงด้วยความที่มึงไม่รู้ว่ามึงต้องฝึกอะไรอ่ะ แล้วมันเลยจับลงไปยัดยากเพราะว่าคนที่มันพร้อมมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเริ่มดูจากอันนี้ก่อนดีกว่าวะ คนที่ผ่านเข้ารอบเนี่ย
อ่าอุ๊ยหนูอยู่คนแรกเลยนะเนี่ย
ไม่มึงเด็กเส้นค่ะ มึงเด็กเส้น
ไม่ค่ะดูพอหนูก่อนค่ะ
โอ port มึงนี่ตัวแบบเอาเอาคนแรกเลยไหมเข้ากี้เข้ากี้คือเนี่ยน้องเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการอยู่แล้วแล้วก็รู้จักน้องอยู่แล้วพอน้องเคยบอกล่วงหน้าว่าอยากฝึกงานแล้วก็เคยเห็นตัวจริงก็รู้สึกว่าโอเคมันเรื่องการพูดการจาความ ขมักเขม้นของมันเขาเรียกว่าขยันขันแข็งเอออยากฝึกจริงจังอ่ะ port อย่างเงี้ยเนี่ยนะกูบอกให้เลยว่ากูไม่อ่าน เพราะว่ามันเยอะอะมันเยอะ
คือแบ่งให้เป็น award กับ experience แล้วไงคะพี่กันค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษกูไม่ได้เก่งไง
อาเซียน
อะไรเนี่ยคือ award place อะไรอย่างเงี้ยคือกูไม่ได้อยากรู้ไงกูอยากเห็นเป็นรูปอันนี้คือตัวอย่างที่แบบแย่เป็นตัวอย่างที่แย่เว้ยสำหรับผมนะอย่าดราม่านะคือสำหรับผมอะอันนี้คือไม่อ่านกูไม่ได้อยากรู้ว่ามึงทำอะไรมาเยอะแยะขนาดไหนกูอยากเห็น port เห็นรูปอะหน้ามึงเด่นกว่าผลงานอีกมึงดูมึงดูหน้ามึงดิ
ก็ความสวยมันปิดไม่มิดจริงๆค่ะ
ขายสวย
อ๋อโอเค เอ้ยค่ะนึกข้าวกี้มีความสนใจฝึกงานตำแหน่งครีเอทีฟอ่ะระบุตำแหน่งมาอย่างชัดเจนเนี่ยเนี่ยผลงานเกี่ยวฉบับนี้ใส่เบอร์โทรใส่อะไรให้มันเรียบร้อยได้ติดต่อกลับได้โอเคดีอันนี้ใช้ได้อ่ะต่อไปมาถึงไอ้กราฟิกนะจริงๆมันชื่อไอเดียแต่ว่าเรียกมันเปียกเพราะว่ามันตัวเล็กคนหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วพี่กันรับแบบนี้หรอไหนบอกว่าแบบต้อง port ดีไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังนะฮะน้องก็ die cut มาได้แบบค่อนข้างห่วยแตกพอสมควรนะ อ่าเนี่ยดูดูอันนี้นะ นี่ได้คัดมาแบบรูปเมื่อกี้ได้ค่อนข้างห่วยแตกพอสมควรนะแล้วก็น้องผลงานมาอ่าโอเค canvas เบาๆที่มีแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะแล้วก็ส่งผลงานมาเออประมาณนี้
แต่ว่า
ประมาณนี้
แต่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 
อืมแต่
หนูใช้สี Pantone ของ YouTube พี่กัน
โฟ million อืม
อ๋อโฟม
คิดมาแล้ว
มีการคิด
ตอแหล พอของไอ้เปียกเนี่ยคือเขาก็จะมีรู้แหละว่านี่มันคืองานมงานมหาลัยเนี่ยบางมหาลัยเขาก็ไม่ได้มีสิ่งที่จะต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ให้นักศึกษาทำเยอะแยะอะไรมากกว่านั้นก็รู้ว่าแบบให้เห็นถึงความตั้งใจเคยทำอะไรออกแบบพวกนี้มาแสดงว่ามีพื้นฐาน skill ถูไถพอไปได้เอามาฝึกต่อได้แต่ sense ก็ไม่ค่อยมี โง่วันๆเอาแต่เน็ตมาบื้อแทงพูอยู่ในเว็บซื้อคอมมาให้เพื่อให้มึงแทงพูในเว็บนะจัดมินนี่จัดมินจัดมินนี่ก็ภาษาไทยน้องมะลิก็โอเคมีชัดเจนนะทุกอย่างคือโปรไฟล์ส่วนตัวจริงๆเรื่อง ไอ จี เรื่อง Facebook เนี่ยจริงๆผมชอบนะเพราะว่าอยากจะดูจริงๆมันมันเรียกว่ามันเห็นไลฟ์สไตล์แบบพอประมาณถ้าบางคนแบบสมมติกูเข้า ไอ จี ไปอย่างเงี้ยวางมีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้รูปแบบพลังงานด้านลบเอออะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้แย่อะไรเงี้ยแต่เลือกที่จะไม่ไม่ยังไม่รับดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอดูประมาณคร่าวๆนะก็กางร่มมาในสตูดิโอทำไมก็ไม่รู้ต่อไป port เขานี่เขาก็อู้เป็นไง อ่าแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาก็ทำเอ่อเคยน้องเคยฝึกงานมาแล้วแล้วก็ทำ YouTube มาค่อนข้างเยอะแยะพอสมควรเลยแล้วเขียนสคริปต์มาพอสมควรเพราะนั้นถ้าว่ามันเริ่มมีประสบการณ์ประมาณนี้ต่อไปน้องเอ่อนี่ใครวะ เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้านี่เจ้าครับนี่เป็นไงเนี่ย เออ เป็นไงล่ะกูบอกแล้วตัวจริง port นะมึง port ดีทุกคนกูรับมากี่รุ่นนะตัวจริงทำงานเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ถ่ายกล้องมือถือยังทุเรศเลยอ่ะนี่ port น้องก็เป็นตำแหน่งเอ่อ photographer ก็คือเกี่ยวกับด้านกล้องอ่ะก็มีการถ่ายรูปว่ารู้แหละว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ทำคนเดียวหรอกมีอาจารย์ช่วยมีอะไรบ้างเบื้องกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้โอ้ calibrate กันเป็นอาทิตย์อ่าเห็นไหมรู้ว่ามันไม่ได้แบบแชะเดียวได้สองวันได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่ามันคือนักศึกษาฝึกงานพอรู้แหละว่ามุมบางด้าบางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรมันก็คือฝึกงานได้รับเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นี่ นี่นี่
ทำไมของคนอื่นติดดาวทำไมของผมไม่มีดาวเดียว
ลืมไงลืมลืม
อุ้ยหน้ากระจก
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้ากระจก
มานี่มานี่เอมาร์มานี่มานี่
หน้ากระจกหน้ากระจก เฮ้ยแต่ละคนที่เรียนไม่เหมือนกันเลยนะมึงเรียนกราฟิกใช่ไหมหนูเรียนอะไรมาคิดที่
โฆษณา
โฆษณาโอ้ไอ้ไอ้นี่ยังไม่ไอ้นี่กึกกักกึกกักอยู่เนี่ย
เรียนดุริยางค์
ไอ้นี่เรียนอะไร ดุริยางค์ดุริยางค์ดุริยางค์มาโอเค แต่ดุริยางค์นี่เขาสอนครอบคลุมนะเกี่ยวกับทั้งหมดว่าเออเนี่ย น้องก็มีความคิดสร้างสรรค์นะออกแบบหน้าปกหน้าปกอะไรได้อะไรพวกนี้เออถึงจะรู้ว่าก็ทำกับเพื่อนไม่ได้ทำคนเดียวก็ตามแหละ
ครับผมทำคนเดียวครับ
โอ้ย
ผมทำคนเดียวครับ
นั่นเป็นไงแต่พอมาอยู่กับกูเป็นยังไง
อืมรู้กันพี่
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้
อ่ะเพราะวันนี้คือน้องค่อนข้างแบบว่ามี port ค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกว่าแนวทางพอจะมาจับมาฝึกสอนบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอไอ้เบลอยู่ไหนวะ เบลมึงส่งมาปะเนี่ย นี่ดูดูนี่เนี่ยนี่ก็เด็กเส้นเด็กเส้นเด็กเส้นนี่เด็กฝึกงานเอ่อเป็นเพื่อนกับเด็กฝึกงานเซตเก่านะอ่าก็เคยเจอเจอหน้าเจอตากันอยู่แล้วพอแบบเนี้ยเอาจริงนะถ้ามึงไม่ใช่เด็กก็เห็นไหมถ้าพวกมึงสองคนไม่เด็กเส้นนะกูไม่รับหรอก
ดูชุดวันนี้
ฮะ
ดูชุดหนูวันนี้ ดูแท็กหลังกางเกงด้วย
อ๋อ
ยืนยืนยืนให้กล้องเห็นให้กล้องเห็นยืนยืนเออ
นี่ดูค่ะ ดูแท็กหลังกางเกงพวกหนูนะ
นี่
นี่
นี่ผมทองเข้าได้นะคะ
ดู port หนูดีกว่ามา
ไม่มีอะไรเลยกูไม่อ่านสักบรรทัดเชื่อไหม
เข้าใจร้ายไปเนาะอย่าอย่าอย่า
คืออ่านแค่ว่าอ๋อโอเคอยากฝึก content creator โอเคทีเนี้ยเดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนหนูเรียนอะไรนะนิติ นิติเรียนนิติมาสมัคร content creator อะไรอย่างเงี้ยหลักๆไม่ใช่อะไรครับคือส่วนมากคือจะโทรไม่ใช่ส่วนมากหรอกโทรทุกคนโทรถามทุกคนเราเราดูเรื่องการพูดกันจาเรื่องอะไรหลายๆอย่างเรื่องว่าเออมีความจริงใจไหมที่อยากจะทำเพราะส่วนมากพี่ก็จะสอนนะใช่ไหมว่าให้มึงไปเลือกมาก่อนว่ามึงอยากทำจริงไหมว่ามาที่นี่แล้วได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรบ้างเพราะเราก็ไม่ได้ใช่บริษัทใหญ่โตที่แบบว่าจะมีให้มึงได้ทุกอย่างแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบเนี้ยเออมึงอยากได้ประสบการณ์การ YouTube อยากรู้ว่าวิธีการเขียนสคริปต์ทำการครีเอทีฟอะไรแบบเนี้ยคิดยังไงก็อันนี้สอนให้ได้แต่ส่วนมากทุกคนในหกคนนี้ก็อยากได้แบบนั้นอยู่แล้วก็คืออยากได้แบบนั้นมึงใส่หัวอะไร
หนูตอบว่าอยากได้เงิน แอบมาขโมย เรา
โอ้ยไร้สาระ
โอ้โหวันแรกที่เราเจอกันพี่กัน พูดกับหนูรูปเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้
วันแรกมึงไม่พูดจาอะไรกับกูเลยสักคำมึงเงียบทุกวันนี้มึงแบบรู้ไหมวันนี้กูตื่นก็เพราะมึง กูพูดเลย เดี๋ยวนี้ปกติพี่จะตั้งนาฬิกาปลุกรู้ป่ะกูไม่ตั้งเลยเพราะถ้าเกิดมึงมาบ่ายโมงกูตื่นเลยเพราะเสียงมึงมาก่อนเลยจริงๆแล้วก็เวลาส่งคลิปมาที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ถ้าเกิดกดเข้าไปใน Google Drive เพื่อให้ไปดูเนี่ยผมไม่ค่อยดูเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันเยอะมากคือดูได้แล้วบางบางที่อ่ะเหมือน Google Drive มึงช้า กว่าจะกดกว่าจะโหลดอ่ะ <laughs> แต่ถ้ามันเป็นลิงก์ YouTube มาแปะมาเลยอ่ะโอเคน่าสนใจเก่งไม่เก่งไม่ว่าครับบอกแล้วว่าเก่งไม่เก่งไม่ว่าผมฝึกกันได้เพราะว่าคุณคือฝึกงานเนาะหลักๆก็คือเรื่องการที่ผมโทรไปเนี่ยผมโทรอาจจะไม่ได้ครบทุกคนสี่ร้อยคนแต่ก็จะคัดมาก่อนคัดมาเสร็จแล้วก็โทรหาถ้าโทรแล้วถูกใจบางครั้งพอร์ตอ่ะไม่ไม่ได้ดีอะไรมากแต่รู้สึกว่ามีไฟอ่ะมันมันสัมผัสได้ว่ามีไฟว่ากูอยากมาทำงานจริงๆอ่ะโอเคได้เรามาฝึกกันได้อย่างไอเนี้ยถ้าพอร์ตจริงๆถ้าพูดดูแต่รูปอ่ะก็ไม่ผ่านหรอกเพราะว่าทุเรศมาก <laughs> แต่ว่าคุยด้วยก็ดีมันมีความแบบกวนตีนนิดๆอันนี้ก็กวนตีนนิดๆอันเนี้ยเออหลักๆคำพูดคำจาสำคัญครับเวลาคุณสมัครฝึกงานไปนี่คือจะบอกเลยนะเวลาคุณฝึกงานไปแล้วเนี่ยคุณส่งเบอร์โทรมาไว้แล้วเนี่ยเพราะนั้นเบอร์แปลกที่คุณรับทุกครั้งเนี่ยคิดไว้เสมอว่าอาจจะเป็นคนที่โทรมาสัมภาษณ์งานนะหนึ่งอย่างที่ผมเคยเจอหนักๆมากเลยที่ส่วนมากผมจะไม่คุยด้วยเลยจะไม่ถาม detail ลงลึกเลยคือส่วนมากผมจะโทรประมาณแบบสามโมงสี่โมงไม่ใช่ว่าการตื่นสายไม่ดีนะแต่บางคนโทรไปแบบเออ เออ เออเงี้ยแบบผมจะไม่ค่อยพูดว่ามาจากเป็นผมเองพูดบางครั้งก็จะแบบสวัสดีครับติดต่อมาจาก Four Million นะครับอ๋อค่ะเงี้ยพอพี่พูดว่าพี่ชื่อกันจาก Four Million นะครับสะดุ้งสะดุ้งแบบอ๋ออ๋อค่ะพี่กันว่าไงคะอะไรอย่างเงี้ยเออยังไม่ไม่ดีที่ว่าสองมาตรฐานนะอันเนี้ยสองมาตรฐานก็ผมก็คงไม่ได้อยากจะรับอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอย่างคืออาจจะแบบทำอะไรไม่พร้อมอยู่ถ้าเกิดคนมี sense อ่ะบางคนนั้นกูรู้เลยรับตอนนั่งวินอ่ะสวัสดีค่ะ เงี้ยแบบว่าเออโทรฝึกงานอ๋องั้นเดี๋ยวหนูสะดวกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูติดธุระแป๊บนึงเดี๋ยวหนูรีบโทรกลับเลยนะคะเออดีเข้าใจง่ายเพราะเขารู้ว่าคุยอย่างเงี้ยคุยไม่รู้เรื่องแต่บางคนเหมือนฝืนจีรังอยากคุยอ่ะเล่นเกมมันที่หนักที่สุดนะคือผมเคยเจอคนเล่นเกมเกมในโทรศัพท์ในมือถืออ่ะเล่นอยู่แล้วตื่นเต้นกับเกมและตื่นเต้นกับผมคือแบบฮัลโหล อ๋อค่ะค่ะอยู่เงี้ย อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะพี่กัน ค่ะเงี้ยคือรู้เลยว่าคือคุยไม่รู้เรื่องผมก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเคสแรกที่ผมตำหนิใช้คำว่าตำหนิไปแล้วกันก็บอกว่าเออสารภาพหนูเล่นเกมอยู่ค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเอ้ยสรุปกูต้องรอมึงเล่นเกมเสร็จหรอลูกคือต้องรอแบบคือต้องนั่งแบบว่าสมมติพี่จำได้ว่าพี่ถามไปว่าอยากฝึกตำแหน่งอะไร เอ้ย คีคีทิพค่ะคือใครอยากจะสัมภาษณ์ก็เอาให้พร้อมถ้ารับไม่พร้อมจริงก็บอกก็ได้ว่าติดธุระโกหกกูก็ได้กูก็ไม่รู้ไงเข้าใจป่ะเออเพราะนั้นเอาให้พร้อมแล้วก็การพูดกันจาเอาให้ดีนะคะบางครั้งมันก็แบบไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเรื่องแบบเออคำพูดคำจาห้วนบ้างอะไรบ้างไม่ได้ถือถือสาอะไรหรอกแต่บางครั้งก็ต้องมีมารยาทนิดนึงแบบไม่ใช่แบบว่าอ๋อค่ะค่ะบางคนไม่มีหางเสียงด้วย อ๋อโอเค ได้ก็สนใจเงี้ยมาอย่างเงี้ยงั้นก็ไปฝึกที่อื่นไม่ต้องฝึกที่นี่อะไรอย่างเงี้ยไงประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราลองลองลองโทรโทรให้ดูโทรให้ดู หนึ่งอย่างครับผมจดนะเวลาผมถามเนี่ยผมจดแล้วก็จะให้คะแนนส่วนมาก ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับติดต่อจาก Four Million นะครับ
ค่ะ
ครับเราส่งสมัครฝึกงานมาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ครับชื่ออะไรลูก
ชื่อ ค่ะ เรียนอยู่มศวค่ะ ปีสาม
มสวปีสามกราฟิกเหรอ
เออเรียนเอกท่องเที่ยวอะค่ะ แต่ว่าในมันก็จะมีเรียนเกี่ยวกับพวกออกแบบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีออกแบบท่องเที่ยวโอเคอยากได้อะไรจาก Four Million ครับ
อ๋อ ก็คือเรียนรู้การทำงานจริงในบริษัทอะค่ะ คนในบริษัทเขาทำงานกันยังไง แล้วก็อยากเก็บเอาประสบการณ์นั้นอะไปใช้ในอนาคตค่ะ
ฝึกช่วงไหนช่วงไหนนะ
เออสามมิถุนายนค่ะ ถึงห้าสิงหา
กี่เดือนนะลูกสอง
เออสองสองเดือนค่ะ รวมสองร้อยห้าสิบชั่วโมงอะค่ะ
อันนี้คือฝึกตอนปิดเทอมของมอให้มาฝึก
ใช่ค่ะใช่ค่ะมอให้มาฝึกค่ะ
เหรอ เชสต่อไปเนี่ยมันคือหนึ่งกรกฎาคมถึงตุลาและทีนี้เราเวลาจะไม่ได้เราต้องไปขยับกันเองอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะถ้าหนูสนใจจริงๆเออ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับขั้นต่ำพี่รับสามเดือนนะไม่รับสองเดือน
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคแล้วถามว่าสมัครที่ไหนไปบ้างแล้ว
เออหนูเหรอคะ
ใช่
เออหนูยื่นส่วนใหญ่ยื่นแบรนด์เครื่องสำอางค่ะ แล้วก็มียื่นช่อง
อืม
YouTube ไปช่องหนึ่งค่ะ ช่อง เป็นกราฟิกเหมือนกันค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงมาฝึก Four Million แล้วจะมายื่น Four Million ทำไม
ก็หนูเห็นมีลงสมัครค่ะ แล้วก็อยากดูการทำงานของข้างในด้วย น่าจะสนุกดี
<laughs> แต่ว่าแบรนด์เครื่องสำอางน่าจะเหมาะกับเรามากกว่านะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออก็คือตอนนี้คือกะอยากเอาสนุกก่อน
ก็อยากเรียนรู้ด้วย อยากเรียนรู้แบบว่าหลายๆแนวหลายๆสไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำงานจริงหนูก็จะมาทำเป็นกราฟิกถูกไหม ถ้ามาฝึกอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำเป็นกราฟิกค่ะ
โอเคแล้วนี้เรื่องเวลาหนูคิดว่าหนูจะยืดหยุ่นได้ไหมล่ะหรือว่าไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะยืดหยุ่นได้ก็ต้องไปคุยกับอาจารย์แล้วยังไง
ก็คือถ้าสมมติว่ายังไงเดี๋ยวหนูโทรติดต่อกับเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ใช่ครับโทรติดต่อกับเบอร์นี้ได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากมากค่
ค่ะ ที่ถามว่าอยากได้อะไรเนี่ยบางคนนะรู้ไหมทุกคนเนี่ยจะตอบมาร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากได้ประสบการณ์การทำงานค่ะอะไรเนี้ยพี่จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันก็ได้ประสบการณ์ทุกที่นั่นแหละแต่แค่อยากได้อะไรอยากได้วิชาตรงไหนที่มัน point หลักๆคือถ้าเขาที่มาเลยว่าหนูอยากทำโปสเตอร์เอาไปแปะแบบอลังการพี่ก็จะบอกเลยว่าพี่ไม่สามารถให้ได้นะเพราะว่าบริษัทพี่ไม่ได้ทำแบบนั้นคือที่อยากรู้ก็คืออยากทำอะไรอยากได้ประมาณไหนอยากทำหน้าปกพี่หนูเห็นหน้าปกแล้วแบบอลังการชอบมากเลยหนูอยากลองทำหนูลองลองพัฒนาองค์กรอะไรให้เพิ่ม artwork ให้มันสวยกว่านี้หนูเห็นที่กราฟิกคนเก่ามันทำแล้วทุเรศอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเพื่อนจ๋าน้องค่อนข้างดีแต่ถามว่าอย่างเงี้ยพี่รับได้ไหมพี่พูดตรงๆว่ารับได้เดี๋ยวเรื่องตรงนี้ไอ้การคำพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันเรื่องเล็กน้อยมาฝึกได้ถ้าอย่างเงี้ยพี่ถือว่าพี่ให้ผ่านแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเขาโทรกลับมาพี่ก็แนะนำว่าถ้าที่อื่นอ่ะเขารับอ่ะไปที่อื่นเถอะเพราะมันเหมาะกว่ามันเหมาะกว่ามันควรไปทำแบรนด์อ่ะมันไม่ควรมาทำอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าน้องไปได้ไกลมากกว่านี้แบบควรจะไปอยู่ในบริษัทแบบที่มันทำอะไรได้มากกว่านี้ พี่ชอบพี่ชอบคนโง่เว้ย
อุ้ย
ว้ายตายแล้วงั้นเราคงไม่เหมาะกับพี่กันแล้วเราไปดีกว่า
รวมพลละ
เฮ้ยมึงอย่าอย่าขยับเยอะขามันชน
เดี๋ยวจะมีอันนึงเดี๋ยวจะให้หนูสัมภาษณ์ เดี๋ยวจะมึงเลือกตัวแทนมาเลยกูจะให้พวกมึงสัมภาษณ์
มาลี
ฮัลโหลครับ
โหลครับติดต่อจาก Four Million นะครับ
ครับ
โอเคครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อครับ
มอะไรปีไหน
เอ่อมธรรมศาสตร์ปีสองครับ
มธรรมศาสตร์รังสิตหรือว่าท่าพระจันทร์ครับ
อ่าธรรมศาสตร์รังสิตครับ
โอเคโอเค อยากฝึกตำแหน่งกราฟิกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับกราฟิกไม่ก็ครีเอทีฟครับ
โอเค โอเคครับกราฟิกครีเอทีฟเนาะทำไมถึงอยากมาฝึก Four Million
เอ่อเพราะว่าของช่อง YouTube โฟร์ million นะครับแบบว่าเขา มีคอนเทนต์ที่ไม่ไม่ค่อยมีช่องอื่นทำแบบว่าการเอ่อให้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่า ดาราหรือคนดังอะครับมานั่งคุยกันหรือว่า เหมือนเป็น
อืม
สิ่งที่แปลกใหม่สำหรับ ในตอนเนี้ยครับแล้วก็เป็นมีพวกคอนเทนต์ที่น่าสนใจเยอะดี
ถ้าเข้ามาเราอยากมาทำอะไรล่ะอยากได้อะไรจาก Four Million
อืมอยากได้แต่ทั้งประสบการณ์แล้วก็ อยากรู้ว่าโครงสร้างของการทำงานที่ที่เป็นแบบพวกช่อง YouTube หรืออะไรเงี้ยครับมันเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกสนใจการทำพวก production อะไรอย่างนี้ด้วย
ปกติสังสรรค์ไหมกินลงกินเหล้าไหม
อ่ากินครับ
กินบ่อยไหมกินเยอะไหม
ถ้าถ้าไม่ติดงานหรือติดอะไรก็กินได้ครับ
กินได้แสดงว่าไม่ค่อยกินนะ
ถ้าถ้ามีคนคอยแบบดูก็จะกินแบบเละๆได้ครับแต่ปกติไม่ค่อยมีใครดู
อ๋อปกติไม่แสดงว่าไม่ค่อยกินคือปกติก็ไม่ได้เป็นคนสังสรรค์อะไรบ่อยอยู่แล้วถูกไหม
อ่าใช่ครับแต่แต่ถ้าเพื่อนชวนก็กินได้ตลอด
แล้ววันๆเราทำอะไรถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเอาเรียนไม่ใช่เกี่ยวกับงานไม่ใช่เกี่ยวกับเรียนเลย
เอ่อก็จะดูหนัง กับฟังเพลง
เล่นเกมไหม
อ่าเล่นครับ
เล่นเกมอะไร
อ่าถ้าเป็นในคอมจะเล่นพวก Dota ไม่ก็พวก
อ๋อ
Valorant อะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเคสมัครที่ไหนไปบ้างแล้วครับ
เอ่อมีของ โฟร์ million ของฟังแล้วก็ อีกอันหนึงเป็นแบรนด์เสื้อผ้าโนแมดนะฮะ
อ๋อแล้วทำไมถึงไปฝึกแบรนด์เสื้อผ้าอยากออกแบบเสื้อผ้าเหรอ
ส่วนตัวก็รู้สึกชอบเรื่องเสื้อผ้านิดๆนะครับแบบว่าการออกแบบพวกลายเสื้อผ้า
ได้ครับฝึกช่วงไหนถึงช่วงไหนนะแม็ก หลับหรือเปล่าลูกแม็ก
เอ่อถ้าเออยังเดี๋ยวสักครู่นะ
อ๋อ
เอ่อช่วงมิถุนาถึงสิงหา
มิถุนาถึงสิงหากี่เดือนอ่ะสองเดือนเองเหรอ
อ่าใช่ครับพอดีว่าเหมือนตอนแรกมันปิดสามเดือนนะแต่อาจารย์เขาเลื่อนวันสอบ final เลยได้แค่สองเดือน
เราลองไปคุยกับอาจารย์มานะว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยต้องให้ฝึกสามเดือนแล้วต้องเริ่มตอนกรกฎาด้วยหนึ่งกรกฎาถ้าว่าเราจะไปจบตอนตุลาแต่เรื่องการเซ็นถ้าอาจารย์ไม่ให้เนี่ยพี่เซ็นให้ได้ถ้าเราทำงานได้นะแต่เราต้องไปจัดการเพราะว่าอย่างบางมอเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มอเป็นยังไงถ้าไปคุยกับอาจารย์อาจารย์เขาบอกว่าเอ้ยงั้นถ้าเกิดเขารับก็ไปเลยก็ไม่ต้องเข้าเรียนก็มีถ้าโอเคยังไงก็โทรมาหาพี่กันละกัน
คือว่าผมไม่ได้ไม่ได้ฝึกเอาเกรดครับแบบฝึกเอา
อ๋อฝึกเองใช่ไหม
ว่าอยากฝึกเฉยๆ
นั่นแหละ
ใช่ครับ
ถึงฝึกเองไงก็ต้องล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 องไปจัดการดูแล้วกันว่ายังไง
อ๋อได้ครับเป็นกรกฎาถึงตุลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามเดือน
อ๋อโอเคครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับคือเห็นไหมว่าคนนี้ผมจะถามไม่เหมือนคนอื่นเขาคือจะมีเรื่องการต่อยอดบางครั้งจะไม่ได้ถามคำถามที่มันเป็นรูปแบบฟอร์มเดิมๆถามว่าพอคนนี้ลักษณะการน้องคนนี้น้องแม็กเนาะพูดจาเนิบๆไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าคุยดูจากรูปแล้วเนี่ยก็พอรู้แล้วว่าน้องเป็นคนยังไงเล่นเกมอยู่ห้องไม่ค่อยพูดเนิบๆจะเข้าสังคมยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่คุยคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้น้องอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็จะถึงถามถึงว่าไลฟ์สไตล์น้องเป็นยังไงน้องทำอะไรวันๆทำอะไรเออก็เพราะพี่เดาไว้ถูกมากเลยว่าคือคือเกมนี่ก็บอกลักษณะนิสัยคนได้นะแต่ก็แบบมันมันเหมือนมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะแต่ว่าพอมันพอเห็นภาพถ้าสำหรับพี่นะถ้าสัมภาษณ์หมดแล้วเนี่ยถามว่าคนนี้พี่อยู่ในเกณฑ์รับได้ไหมพี่อยู่ในเกณฑ์รับได้เพราะว่าหนึ่งอย่างต้องกลับไปที่จุดนี้ก็คือฝึกงานก็คือฝึกงานอ่ะเขาเป็นเด็กนะมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรทุกอย่างหนูพวกหนูยังไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่างว่าวิธีการพูดวิธีการอะไรเนี่ยมันเอ่อถ้ากูจะเอาคนเพียบพร้อมนะคือกูสมัครพนักงานอันนี้มันคือการเหมือนมันช่วยเหลือเหลือกันเหมือนที่พี่บอกเราก็คือให้เกียรติกันหนูมาช่วยงานพี่พี่ก็ให้ความรู้หนูเพราะนั้นเกณฑ์ตรงนี้เขาถือว่าใช้ได้พี่รับได้แต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับคนเก่าคนเก่าก็ดูแบบฉะฉานพูดจาคล่องแคล่วมากกว่าไงแต่ถ้าคนนี้มาพี่ว่าพี่เปลี่ยนพฤติกรรมได้ไอ้สักคนนึงแล้วกันนะสักคนนึงปิดท้ายคลิปเดี๋ยวให้พวกหนูสัมภาษณ์เดี๋ยวกูยืนดู
ครับ
มึงเลือกเลย
แล้วหนูต้องจดด้วยเหรอ
เอ้าจดไว้ดิจะได้มันดูบางครั้งเราจำไม่ได้นะ
ตกใจเว้ยเฮ้ย
แล้วหนูต้องทำยังไง
อ่ะสู้สู้ลองลองเลือกเลยลองเลือกอีเมล
ไหน อ่ะมึงเลือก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 
มึงเลือกอีเมล
เอาเบอร์เดี๋ยวโทรเลยเลย
บอกว่าเป็น เอช อาร์ จากบริษัท โฟร์ million นะคะ
H เราเดี๋ยว เอช อาร์ ว่าเป็น เอช อาร์ สวัสดีค่ะ
ครับ
โทรมาจาก Four Million นะคะเป็น เอช อาร์ four million ค่ะ
โทรมาจากที่ไหนนะครับ
เราเดี๋ยว เอช อาร์ ว่าเป็น เอช อาร์
โทรมาจากที่ไหนนะครับ
four million ค่ะ
อ๋อครับผม
ที่ยื่นมาฝึกงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ สัสกุลครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
ตอนนี้อยู่เรียนอยู่มอะไรเหรอคะ
อยู่มกรุงเทพครับผมรังสิตครับ
ฝึกตำแหน่งอะไรนะคะ
ฝึก editor ครับ
ตัดต่อเนาะปกติมีผลงานตาม
ครับผม
port เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผลงานที่ใส่ไป
โอ้ เออทำไมถึงว่าอยากอยากทำ four million เหรอคะ
อยากหาประสบการณ์ด้วยครับพี่แล้วก็เห็นว่าหลายๆอย่างมันดู support ครับพี่ ผมยังไม่เคยทำงานแบบ ในที่เป็นองค์กรเลยครับ
อ๋อองค์ support นี่ support ยังไง
ผมก็เลยอยากลองทำ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะผมว่า
อ๋อรู้สึก
ผมคิดว่าถ้าถ้าถ้าเป็นรู้สึกว่าถ้าเป็นองค์กรน่าจะ support อะไรเรื่องงานอะไรได้มากกว่าครับ
ฝึกกี่เดือนนะคะ
สามเดือนครับผม
เดือนอะไรถึงเดือนอะไรนะคะ
เป็น เดือนเป็นยี่ยี่สิบยี่สิบพฤษภาถึงถึงยี่สิบสิงหาครับ
คือคือตอนเนี้ยค่ะทาง four million อ่ะเขารับเป็นช่วงๆก็คือตอนเนี้ยจะมีตอนหนึ่งกรกฎาถึงสามสิบตุลาก็คือจะเป็นสามเดือนนี้
อ๋อ ครับผม
โอเคหรือเปล่าคะต้องไปคุยกับอาจารย์ก่อนไหม
ถ้าถ้ามีช่วงอื่นอีกไหมครับพี่ ช่วงหลังจากช่วงนั้นนะครับ
บวกไป
ก็บวกบวกไปเออเดือนสิบเอ็ดก็คือต้นเดือนสิบเอ็ดถึงปลายเดือนหนึ่งปีหน้าค่ะ
อืมที่ผมลงเป็นช่วงพฤษภาเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยครับแล้วก็
อ๋อเป็นช่วงอันนี้คือฝึกของมหาลัยใช่ไหมคะหรือว่าฝึกเอง
เออเขาไม่ได้บังคับครับพี่แต่ผมอยากฝึกเอาประสบการณ์อะไรเฉยๆใช่ครับ
อ๋ออยากฝึกเอง ทำไมถึง
บอกไปว่าทำไมให้ให้ฝึกตรงนี้
อะไรนะครับ
แป๊บสักครู่นะคะ อะไรนะ
ทำไมทำบอกไปเหตุผลไปว่าทำไมถึงต้องให้ฝึกนี้
เขาฝึกเองเขาฝึกเองรอไม่ได้
คือเราเหรอ เขาฝึกเอง
ให้กูคุยเองมา
อ๋อ
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้ทดลองงานทดลองงาน <laughs> อันนี้พี่การเองนะ
อ๋อครับ ครับผม
ครับยังไงก็
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไงก็เออจริงๆเนี่ยให้ฝึกสามเดือนแล้วก็มาฝึกในช่วงเวลาเนี่ยเพราะว่าแก๊ปเราจะได้เท่ากับเพื่อนเขาจะได้มีเพื่อนร่วมรุ่นเพราะว่าที่นี่จะจบเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเราจะได้สนิทกันจะได้รู้สึกวิธีวิธีการทำงานจริงๆเนาะว่าเราทำงานจริงๆอ่าก็คือเราเข้ามาก็ไม่รู้จักใครก็ทำความรู้จักกันใหม่หมดมันจะได้ฝึกของตัวเราไปด้วย
จะได้ไม่คงไม่เป็นครับพี่ ใช่ครับ ครับผม
มันหลายเรื่องเนาะก็วิธีการทำงานเข้าสังคม
ครับผม
ที่นี่จะฝึกมาแบบนี้ถ้าเราเข้ามาก็ในรุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดแล้วแหละนะอ่าประมาณนี้ครับเราก็ลองไปดูด้วยกันว่าทางอาจารย์ให้ไหมเพราะว่าส่วนตัวส่วนตัวมันหลายมออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจแต่ส่วนมากก็บอกถ้าเกิดเรามีใจอยากฝึกจริงๆเราก็ลองไปจัดการหาเวลาว่างคุยกับมอคุยกับอะไรคุยกับอาจารย์มาดูแล้วถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อพี่กลับมาแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับผม เป็นส่งเมลกลับไปใช่ไหมครับพี่
โทรมาน่าจะสะดวกกว่าถ้าพี่ไม่รับยังไงก็โทรมาอีกทีหนึ่งพี่อาจจะติดงานใช่ครับ
เบอร์นี้เหรอครับ โอเคครับเป็นเป็นช่วงไหนครับพี่ขอช่วงเวลาอีกทีได้ไหมครับ
เอ่อช่วงเวลาก็คือหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิ้นเดือนตุลานั่นแหละครับต้นเดือนกรกฎาคมถึงสิ้นเดือนตุลาเราจะฝึกสามเดือนนี้เนาะแล้วก็ออฟฟิศอยู่ที่ทองหล่อเรารู้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม เออผมไม่ผมไม่รู้ที่ออฟฟิศครับพี่แต่ว่ารู้รู้วิธีการเดินทางไปทองหล่ออยู่ครับ
อ๋อโอเคแล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่สงขลาผมต่างจังหวัดครับเด็กต่างจังหวัด
เอาสงขลาเหรอ
แต่ว่าผมพักผมพักอยู่ที่รังสิตครับเช่าคอนโดอยู่
อ๋อ เอาแล้วถ้าเกิดมานี่สามเดือนไม่ลำบากตายเหรอจากรังสิตอ่ะ
ไม่ครับพี่เพราะผมก็เข้าไปบ่อยอยู่ครับ
เข้ามาทำอะไรบ่อย
เข้าไปหาเพื่อนเพื่อนผมเรียนที่ศรีปทุมที่ผมไม่ได้เข้าไปทองหล่อบ่อยครับพี่ผมเข้าไปแถวพวกรัรัชโยพวกสยามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
เข้าไปหาเพื่อนครับ
โอเคโทรมาหาพี่ละกันเนาะว่ายังไงสรุปอะไรยังไงได้บ้าง
ได้ครับผม
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะตัดสินใจอีกทีเนาะเพราะว่าพี่ก็ต้องสัมภาษณ์กับน้องๆอีกหลายคนเนาะ
โอเคครับ
โอเคได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับมึงอยู่ไหน
ไม่เอา
พูดให้มันฉะฉานพูดเอออะเออแอะเออ
ก็หนูหนูไม่มีคำถามในหัว
เอออะเออแอะแอะแอะเวลาพูดเนี่ยเวลาพูดให้มันเป็นฉะฉานพูดไม่ต้องคิดอยากรู้อะไรก็ถามเอาง่ายๆเลยมึงอยากรู้อะไรก็ถามความรู้สึกยังไงก็ถามไม่ต้องคิดว่าเชี่ยกูรู้มึงตื่นเต้นในใจกูกูต้องถามอะไรกูต้องถามอะไรวะกูต้องถามอะไรวะไม่ได้คิดไปเลยอยากรู้อะไรก็ถามแค่นั้นแหละ
หนูลืมอ่ะ มันปุบปับถ้าเตรียมตัวสักห้านาทีก็จะได้อยู่
แล้ววิธีการพูดเมื่อกี้เฮี้ยมากติดต่อมาจาก four million นะครับเป็น เอช อาร์ ค่ะไม่มีใครเขาพูดไม่มีไม่มีไม่มีใครเขาพูดกันอย่างนี้คือปลอมมากก็โทรมาเออสวัสดีค่ะ
เป็นเอเอา
เอช อาร์ จาก four million นะคะจบจาก four million นะคะเป็น เอช อาร์ ค่ะไอ้เหี้ยต้องบอกตำแหน่งด้วยไอ้เหี้ยทีหลังพูดจาให้มันฉะฉาน
ได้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 
คือเราไม่ต้องพูดจากดเขาแต่ว่าพูดคือความที่เราพูดครบพูดคล่องเนี่ยมันมันมันทำให้เราดูเป็นมืออาชีพไม่พูดให้มันแบบว่าสวัสดีค่ะให้มันมืออาชีพเนาะไม่ได้มาเอออาเอออาไม่เอา
ตีมือเลย
ไม่ตีปกติอยู่ออฟฟิศกูทำร้ายเด็กฝึกงานที่ไหนเนาะ
โอ้โห
กูทำหรอ
ไม่มี
ผิดคนพี่ทำหรอเบล
ไม่มีเลยเข้าใจผิด
มันฝัน
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วพี่ทำพี่เคยไปทำหนูเหรอ
ไม่ค่ะ
เคยทำไหมเอาที่พี่ถามเดียวเลยคนเลยเอาเนี่ยปิดคลิปแล้วเนี่ยเคยทำหนูไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยทำไหม เคยเคยทำไหม
โอ้โห
เคยทำไหม
หนูถือศีลห้าอยู่ค่ะ หนูไม่อยาก
อุ้ยโปรดอ๋อพี่เคยทำเหรอวะ อ๋อพี่เคยทำไหมเบล
ไม่น่าน่าจะน่าจะจำผิดน่าจะเป็นแบบตอนฝันอะไรแบบ
โอ้นี่ไงจาวนี่พี่ไม่เคยเลยอ่ะไม่ทำเลยพี่เคยทำหรอมาริไม่เคยอ่ะยังไงก็วันนี้ครับก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจอยากจะสมัครฝึกงานที่จะเป็นแบบ generation ถัดไปนะครับก็สามารถ ฝึกผมก็ให้คำแนะนำไปแล้วเนาะว่าประมาณไหนบ้างต้องพิมพ์มาประมาณไหนอะไรบ้างก็ถึงจะได้เราได้คุยกันง่ายๆเก่งไม่เก่งไม่ว่าครับขอให้ขยันครับเพราะว่า โอ้ยนี่ไม่มีทั้งคู่เลยนี่หว่าไม่มีทั้งคู่เลยคุณเลยจะบอกว่าไม่มีทั้งคู่เลยก็ประมาณนั้นแหละครับก็มีใจรักอยากทำอยากได้อะไรจริงๆที่ไม่ได้มาแค่แบบว่ามาเที่ยวเล่นมาได้อะไรแบบคุณให้เกียรติผมในการที่มาช่วยงานผมก็ให้เกียรติน้องๆอยู่แล้วที่จะสอนวิชาความรู้เข้าไปไงก็สนใจก็สมัครอีเมลมาที่ four million dot internship at gmail dot com นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามอะไรด้วยแล้วก็อย่าดราม่ากูนะเออก็เป็นคลิปที่แบบว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเท่านั้นในบริษัทผมว่าองค์กรผมเนี่ยผมชอบแบบนี้ไม่ได้แปลว่าใครไม่ดีไม่อะไรไม่ดีนะจ๊ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายไม่สดชื่น บ๊ายบายดีๆนะ